สวัสดีครับ หลังจากบทเรียนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการสอนนะครับในห้องเรียนนะครับ อาจารย์สามารถที่จะติดต่อกับนักศึกษานะครับ สามารถใช้ Microsoft Teams ในการสอนได้แล้วเนี่ยต่อจากนี้ไปเราจะเป็นการติดตามผลการเรียนครับ โดยอาจารย์อาจจะให้ assignment หรือการบ้านกับนักศึกษาได้ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งในข้อดีนะครับของโปรแกรม Microsoft Teams ครับในการสร้างการบ้านขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ ครับสำหรับตัว assignment นะครับหรือตัวการบ้านนะครับ จะเป็นไอคอนนะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับใต้คำว่าทีมนะครับอาจารย์ อันนี้ในหน้าที่ผมเปิดโชว์อยู่นี้เป็นหน้าทีมนะครับ ก็คืออาจารย์สามารถเลือกห้องที่อาจารย์อยู่ได้ แต่ในที่นี้เนี่ยเราต้องการสร้างการบ้านให้เด็กนะครับ เพื่อจะให้เด็กเนี่ยกลับไปทำ assignment ที่บ้านนะครับ หรือจริง ๆ เพื่อจะเป็นการทบทวนความรู้ของเด็กนะครับ อีกหนึ่งอย่างคืออาจารย์จะได้ตรวจสอบเด็กได้ด้วยนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเด็กเนี่ยมี activity ร่วมในการทำกิจกรรมร่วมภายในห้องเรียนหรือเปล่าก็ได้นะครับอ่ะนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปที่โหมด assignment ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือครับอาจารย์ หลังจากที่เราไปในโหมดของ assignment ที่อยู่ในซ้ายมือนะครับ ก็จะเกิดหน้าต่างนะครับในการเลือก choose a class นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการเลือกนะครับทีมนะครับ หรือว่าตัวกลุ่มที่อาจารย์ได้สร้างไว้เพื่อผมมีหลายห้องนะครับ ตัวนี้มันก็เลยโชว์นะครับ ขึ้นมาหลายรายการหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นของอาจารย์เนี่ยอาจจะมีบางบางรายการหรือบางลำดับแค่นั้นเองนะครับ ในที่นี้นะครับผมใช้ห้องที่เราใช้ในการทดสอบกันนะครับ ก็คือเป็นห้องนี้นะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับอิเล็กทรอนิกส์หนึ่งนะครับ ในกรณีแบบนี้ผมก็เลือกที่นี่นะครับ แล้วก็กด next ครับ หลังจากเรากด next ไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดมาเป็นหน้าหน้าหน้าจอเปล่าแบบนี้นะครับ โดยฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ มี draft นะครับ มี assign แล้วก็มี grade นะครับ ตัว draft เองก็คือจะเป็นตัวที่เราอาจจะสร้างทิ้งไว้แล้วนะครับ หมายถึงว่าเราสร้างแต่เรายังไม่ได้ส่งให้นักเรียนนะครับ หรือเป็นแบบแบบฟอร์มที่เราเนี่ยใช้อยู่บ่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ใน draft นะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็น assign ครับอาจารย์ assign ก็คืองานที่อาจารย์ได้ assign ให้เด็กนักศึกษาไปแล้ว ซึ่งในที่นี้เนี่ยเรายังไม่ได้ assign อะไรให้นักศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไงก็เป็นศูนย์นะครับ เกรดนะครับ ก็คืออาจารย์สามารถที่จะให้คะแนนนักศึกษานะครับ โดยการตรวจผ่านจาก assignment ได้เลยนะครับ โดยที่อาจารย์ไม่จำเป็นที่จะต้องปริ้นออกมานะครับ หรือไม่ต้องให้นักศึกษามาส่งที่ตู้นะครับ mailbox ของอาจารย์เนี่ย ผมมองว่าอันนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะเก็บข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับ ในเมื่อเราจะเริ่มทำการสร้าง assignment นะครับ เราก็คงต้องกดที่ create ด้านล่างมุมล่างซ้ายนะครับ พอเรากดที่มุมล่างซ้ายเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะให้ดูเนี่ยสองลักษณะนะครับ ก็คือจะมี assignment กับ quiz นะครับ ตัว assignment ก็คือเป็นการบ้านนะครับ ส่วน quiz เนี่ยนะครับ อาจารย์ก็น่าจะเป็นแบบทดสอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบที่สามารถตรวจได้เองนะครับ หรือว่าจะสามารถที่จะให้ ระบบเนี่ยช่วยตรวจก็ได้นะครับ ซึ่ง quiz เนี่ยก็อาจจะเป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อหนึ่งที่เราจะได้คุยกันในภายหลังนะครับ ส่วนตัว from existing เนี่ยหมายถึงอาจารย์ถ้าเกิดอาจารย์มีเคยทำแล้วอะครับอาจารย์ตัว from existing เองเนี่ยจะสามารถดึงมาใช้ได้ว่าเอาสมมุติเราเคยออกแบบไว้แล้วหนึ่งห้องนะครับ สามารถจะใช้รูปแบบคล้ายกันเอามาใช้ก็ได้นะครับ แต่ในลำดับแรกนะครับ ขออธิบายถึง assignment ตัวบนนะครับ เป็นการ create แบบใหม่เลยแล้วกันนะครับอาจารย์ ครับเราก็คลิกที่ assignment นะครับ พอตัว assignment เองเข้ามาเนี่ยก็ด้านบนก็จะเป็น new assignment นะครับเพราะเป็นการแสดงสถานะว่าอันนี้เป็นการสร้าง assignment แบบใหม่นะครับ title นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการตั้งว่า assignment นี้จะให้เป็นชื่อว่าอะไรนะครับ งั้นผมขอยกตัวอย่างง่ายๆว่าผมใช้เป็นการบ้านครั้งที่ หนึ่ง ก็ได้ครับอาจารย์ นะครับ หลังจากเราสอนจบแล้วเราอาจจะมีการบ้านให้นักศึกษานะครับกลับไปฝึกทำนะครับ เป็นการบ้านครั้งที่ หนึ่ง ครับ ตัว instruction นะครับ ตัว instruction ก็คือลักษณะของวิธีการจะอธิบายครับอาจารย์ว่าอาจารย์จะอธิบายให้นักศึกษาทำอะไรนะครับ โดย instruction ที่อาจารย์เห็นในตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นคล้ายๆ ลักษณะของการพิมพ์ text นะครับ content ลงไปนะครับเอ่อในที่นี้ผมอาจจะขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อาจารย์เพื่อให้อาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ย มองเป็นแนวทางในการใช้งานละกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยมีลักษณะวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันไป อาจารย์สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ในที่นี้ผมมองว่ายกตัวอย่างเช่น ผมมีโจทย์อยู่ สอง โจทย์ครับ เป็นโจทย์คณิตศาสตร์ ผมก็จะบอกว่าจงแก้สมการต่อไปนี้นะครับ โอเคนะครับ ลักษณะก็คืออาจารย์สามารถที่จะแก้ไขนะครับ ลักษณะ content ได้นะครับทำตัวหนาทำตัวเอียงนะครับ หรือจะทำขีดเส้นใต้ก็ได้เช่นกันนะครับ อาจจะเป็นการเน้นหรือไฮไลท์นะครับ โดยใช้ text highlight color นะครับทำเป็น font color ทำสีได้นะครับ จัดหน้าจอได้นะครับ หรือว่าจะทำลักษณะของเป็น bullet list ก็ได้นะครับ number list นะครับ อีกอย่างเพิ่มเติมคืออาจารย์อาจจะกดลิงก์เข้ามาได้นะครับ โดยที่อาจารย์อาจจะเอาลิงก์เนี่ยไปฝากอยู่ในเว็บเพจหรือเว็บไซต์ใดๆอาจารย์ก็สามารถดึงเป็นลิงก์ได้นะครับ ในกรณีที่ทำการแก้สมการเนี่ยนะครับ ข้อด้อยของตัวโปรแกรม Microsoft Teams เองเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถพิมพ์ตัวที่มันเป็นสมการได้นะครับ หรือจริง ๆ บางสมการเนี่ยมันพิมพ์ค่อนข้างยากอยู่แล้ว เนื่องว่าเนื่องจากจะต้องมีตัวแปรหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมแนะนำอาจารย์หลาย ๆ ท่านคือการใช้เป็น add resource นะครับ ผมก็กด add resource นะครับอาจารย์ กรณีในการ add resource เนี่ยนะครับก็คือไปเอาภาพไปเอา พี ดี เอฟ ไฟล์หรือไปเอาข้อมูลใด ๆ นะครับ มาใส่ในไว้ตรง instruction นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมได้ทำ example ขึ้นมาแล้วนะครับ ในที่นี้เนี่ยเวลาดาวน์โหลดเนี่ยอาจารย์สามารถที่จะอัปโหลดมาจาก OneDrive นะครับ Class Notebook นะครับ หรือจะไปเอาลิงก์ไฟล์กด new file ก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยตัว new file เองเนี่ยอาจารย์สามารถไปดึงไฟล์มาจาก Word ไฟล์นะครับ PowerPoint ไฟล์หรือว่าเป็น Excel spreadsheet ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยผมได้ทำไฟล์ทิ้งไว้อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปที่ upload from this device นะครับ ผมก็ upload from from this device นะครับ ไปที่ desktop นะครับ ผมมี example ทิ้งไว้แล้วหนึ่งรายการนะครับ ผมทำลักษณะของการเป็นรูปนะครับ .jpg เนาะนะครับ มีสมการอยู่ สอง สมการ ผมก็กด open ครับอาจารย์ นะครับ ก็รอโหลดไฟล์นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นกด done ครับ อ่ะนะครับลักษณะก็คือจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์หนึ่งไฟล์ชื่อเป็น example.jpg นะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับเป็น point ครับอาจารย์ ในกรณีลักษณะเป็น point หมายความว่ายังไงนะครับ อาจารย์สามารถจะให้คะแนนสำหรับการบ้านนี้ได้ครับ ในมุมมองผมตอนนี้ผมมีโจทย์ สอง ข้อนะครับ อยู่ในตัว example sheet ของผมเนี่ยนะครับ คราวนี้เนี่ยผมอาจจะให้คะแนนทั้งหมด ห้า คะแนนนะครับ สมมุติผมก็บอกว่าให้การบ้านการบ้านนี้เนี่ยมีระดับคะแนนเท่ากับ ห้า คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์สามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ แล้วก็อาจารย์สามารถทำ summary ผลนะครับ ตอนสุดท้ายเนี่ยสามารถสรุปคะแนนได้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเห็นใต้คำว่า point จะมีคำว่า add rubric ครับ rubric เนี่ยจะเป็นลักษณะเกณฑ์การให้คะแนนแบบหนึ่ง ซึ่งในมุมมองของการใช้งานทางด้านไฟฟ้าของผมเนี่ยอาจจะได้ใช้งานน้อยนะครับ แต่ว่าด้วยลำดับนี้การใช้ add rubric เนี่ยอาจจะเหมาะสมกับการประเมินต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยว add rubric เนี่ยผมอาจจะขอแยกเป็นบทเรียนถัดไปนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ผสมรวมกับการอธิบายในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานของ assignment ในคลิปนี้นะครับอ่ะนะครับลำดับถัดไปนะครับ assign to นะครับ assign to เนี่ยเนื่องจากว่าตอนแรกเราเลือกกลุ่มของทีมหรือกลุ่มที่เราวางไว้แล้วครับอาจารย์มันก็เลยกลายเป็น assign to group นี้ครับ ก็คือกลุ่ม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ electronic หนึ่ง หนึ่งทับสองห้าหกสามนั่นเองนะครับการ assign จะ assign ให้ใครบ้างนะครับ ในกรณีแบบนี้ก็คือ assign ให้ all student ที่อยู่ในห้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมี date due ครับเอ่อตัว date due เองก็คือให้มันเสร็จสิ้นวันไหนนะครับ อาจารย์อาจจะทำให้เสร็จสิ้นในช่วงวันที่อาจารย์กำหนดนะครับ โดยการกำหนดแบบนี้อาจารย์ไม่ต้องกังวลว่าเด็กจะส่งตรงหรือไม่ตรงนะครับ เพราะว่า record เนี้ยนะครับมันจะเป็น record ที่ขึ้นโชว์ตอนที่นักศึกษาส่งด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะได้ไม่ตัดปัญหาว่าอาจารย์หนูไปส่งใน mailbox แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยอาจารย์เก็บไม่หมดหรือเปล่า หรือเนี่ยหนูส่งไปพร้อมเพื่อนกันการบ้านหายเนี่ยนะครับ อันนี้สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับ time due ก็คือหมดเวลาตอนกี่โมงครับ อาจารย์สามารถตั้งได้ทั้ง date due แล้วก็ time due เช่นกันนะครับ อีกในกรณีหนึ่งเนี่ยเป็นฟังก์ชันเสริมของการใช้งานครับอาจารย์ อันนี้ถ้าเกิดสมมุติเรากด assign เนี่ยครับอาจารย์ งานชิ้นนี้ก็จะ assign ไปยังเด็กเลย แล้วก็จะมีเวลาสิ้นสุดหรือเวลาที่ ที่จบการทำงานนะครับ ตามที่กำหนดตรงนี้นะครับ หากอาจารย์อาจจะไม่ชอบใจนะครับ อาจารย์อาจจะอยากตั้งการบ้านทิ้งไว้ คือรู้อยู่แล้วครับว่าเดี๋ยวเราสอนจบแล้วเราจะตั้งการบ้านทิ้งไว้ให้เด็กนะครับ อาจารย์สามารถกด edit ได้นะครับ อาจารย์ ตรงนี้พออาจารย์กด edit เนี่ยจะเกิดเป็น schedule to assign in the future นะครับ อาจารย์สามารถที่จะกำหนดวันที่อาจารย์จะโพสต์นะครับ ทั้งที่เป็นเวลาวันและก็เวลานะครับ วันที่ต้องการให้เสร็จสิ้นหรือหมดเวลานะครับ ก็ใส่ได้นะครับ close due ก็เหมือนกันนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถที่จะทำให้มันการบ้านมันถูกปิดตัวลงไปได้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะแต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยอันนี้แล้วจะตั้งละกัน แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้set up อะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมขออนุญาต เป็นลักษณะของการที่กดโพสต์แล้วก็ไปถึงยังตัวนะนักศึกษาเองเลยนะครับ ด้านล่าง setting ด้านล่างอีกนิดนึงนะครับอาจารย์ก็คือจะเป็น post assign notification to this channel นะครับ เนื่องจากว่า channel ที่ผมสร้างเนี่ยได้มีการสร้างเป็นห้องเรียนเล็กๆนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น channel เสริมนะครับ อาจารย์สามารถที่จะกด edit เพื่อจะเลือกห้อง channel เสริมได้นะครับ ซึ่งโดยปกติ default ของเครื่องเนี่ยจะไปโพสต์ลงใน general ครับ หลังจากนั้นเรากด edit ก่อนก็ได้ครับอาจารย์เพื่อให้เห็นฟังก์ชันนะครับ เนื่องจากห้องผมเนี่ยมี general กับ week หนึ่ง introduction นะครับ อาจารย์ก็สามารถเลือกได้ว่าอาจารย์อยากจะให้มันไปลงอยู่ที่ห้องไหนนะครับ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดแนะนำเพิ่มเติมอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ general จะเป็นห้องที่นักศึกษาจะเห็นบ่อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์สามารถใช้งานใน general ผมก็เลยอาจจะขอไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลในส่วนนี้นะครับ หลังจากที่อาจารย์ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เออมันก็มีทางเลือกให้อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์จะ save นะครับ เพื่อจะเก็บอันนี้นะครับ เป็นลักษณะของ assignment ที่เป็นคล้ายๆเป็น existing form ก็ได้ครับ หรืออาจารย์จะกด assign ให้นักศึกษาเลยนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตกด save ก่อนนะครับ หลังจากกด save เนี่ยนะครับ มันก็จะมาอยู่ใน draft ครับอาจารย์นะครับ ที่เมื่อกี้ draft นะครับอาจารย์จะเห็น untitled ตัว untitled assignment หนึ่ง สองเนี่ย อันนี้ผมลอง config แก้ไขปรับเปลี่ยนเล่นดูนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ สอง อันแรกเนี่ยจะไม่ไม่มีอยู่ในสำหรับอาจารย์สำหรับของอาจารย์เนี่ยก็คือจะเป็นการบ้านครั้งที่หนึ่งนะครับที่เป็น draft นะครับ ถ้าเกิดอาจารย์อยากได้อาจารย์แค่แค่กด assign ให้นักศึกษาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับลักษณะของการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานของตัว assignment ในครั้งนี้นะครับ ผมขออนุญาตอธิบายนะครับ ในส่วนที่เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ส่วนเดี๋ยวการใช้งานในส่วนของการประเมินผลแบบ add rubric point เนี่ยเราจะขออธิบายในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ